ช่วงสุดท้ายนะครับเรากำลังจะได้รู้ผลว่าทีมจังหวัดไหนศรีสะเกษหรือราชบุรีจะเป็นทีมที่ 4 ที่ผ่านเข้าไปในรอบต่อไปของเรานะครับมาดูคะแนนกันก่อนน้อง
ครับ
FM เคยทำได้สูงสุดเท่าไหร่
9,990 คะแนน
9,990
ถ้าสมมติคะแนนเต็มพันเขาก็ได้ 999
เคยได้ 999 มาแล้วเป็นไงอายขนลุกเลยโอ้โหอย่างนี้เลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรมันจะได้อะไรเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นวะนะ
แต่กรรมการบอกแล้ววันนี้สูสีแน่ๆไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามนะครับมาดูคะแนนของน้อง
ครับ
FM ก่อนนะครับจากศรีสะเกษนะครับ กรรมการพร้อมนะครับคะแนนของน้อง FM ก็คือ ต้องการสูงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายก็ร้องดีเหมือนกัน จะได้เท่าไหร่เคยได้ถึง999คะแนนมาแล้ว 1,000 หรือไม่ 1,000 หรือไม่
โอเค952 952 คะแนนนะครับ
952 คะแนนนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คะแนนที่น้องอายจะต้องทำให้ได้ก็คือ962 คะแนน
เป่าปากกันเลยนะฮะ
ไม่ใช่คะแนนที่น้อยเลยนะฮะแต่โอเคมีคนเคยทำได้ผมว่าราชบุรีก็เคยทำได้นะครับมาดูคะแนนของน้องอายนะครับจากราชบุรีนะครับจะได้ถึง
ไม่น้อยครับ ครับ หรือไม่
962 หรือไม่คณะกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของน้องอายคือ
ถ้าต่ำกว่า962ศรีสะเกษเข้ารอบถ้ามากกว่านั้นราชบุรีเข้ารอบ เข้าไปชิงเงินล้าน
962 นะฮะ
จะเป็นเลขอะไร
คะแนนเต็มคือ 1,000 ครับ
จะเป็นเลขอะไร อ๋อ
929 นะฮะ ไม่พอนะเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้เข้ารอบ
ไปไม่ถึงนะไปไม่ถึงนะ ก็คือจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็จะได้รับเงินรางวัล 20,000 บาทจากทางรายการในรอบนี้ก่อนนะครับ
สำหรับราชบุรีนะครับก็รับไป 10,000 บาทครับ
แล้วก็มีกระเช้าพิเศษนะครับจากโครงการสายใยรักกระทรวงมหาดไทยและก็10 ภาคีเครือข่ายนะครับก็เชิญท่านผู้ชมทุกท่านร่วมงานมหกรรม7 ปีสายใยรักแห่งครอบครัวสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และกลุ่มผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านสายใยรักได้เลือกซื้ออาหารจากครัวสายใยรักแล้วก็พบกับการแสดงของดารานักร้องต่างๆมากมายนะครับมีวันที่ 8 ถึง 16 ธันวาคมนี้ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับที่อาคาร 7 และ 8 Impact เมืองทองธานีนะครับก็มีผลิตภัณฑ์มาฝากนะครับสำหรับทีมศรีสะเกษ
โอเคมอบกระเช้าให้ด้วยนะครับ
เอาล่ะครับตอนนี้เราได้ครบ
โอเคครับแล้วตรงนี้
4 ทีมที่ไปชิงเงินล้านแล้วนะครับ
ครับ
4 จังหวัดเป็นใครกันบ้างไปชมเลยครับ
Kik Duu สงครามเพลงนัดพิเศษแชมป์เจ้าสังเวียน 4 ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศ นครราชสีมาแชมป์สงครามเพลงครั้งที่ 5 ลพบุรีแชมป์ครั้งที่ 6 พิษณุโลกแชมป์สงครามเพลงครั้งที่ 8 และศรีสะเกษแชมป์สงครามเพลงครั้งที่ 7
ครับและที่ท่านเห็นยืนอยู่หมู่มวลตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดฝีมือ
แชมป์ของแชมป์
ของ Kik Duu สงครามเพลงนะฮะทั้ง4ทีมนี้นะครับจะต้องมาเจอกันเองหมดนะฮะแข่งขันแบบพบกันหมดและสะสมคะแนนจะหา2ทีมนะครับที่ได้คะแนนสูงสุด
ที่1กับที่2
ที่ 1 กับที่ 2 เข้าไปเจอกันเป็นรอบชิงชนะเลิศรับเงินล้านโอ้โห
โอ้โห
ผมบอกว่า สัปดาห์หน้าเราจะเริ่มต้นกันด้วยโคราชเจอกับลพบุรี
ครับ ลพบุรี โอ้โห
สองคนนี้ก็ยอดฝีมือเช่นเดียวกันนะฮะ
เรียกว่าสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับยอดฝีมือเจอกันเป็นมวยคู่เอกทุกคู่ทีเดียวนะครับขอบคุณกรรมการทั้ง5ท่านของเราครับขอบพระคุณมากครับ
พลาดไม่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่รู้กติกากันแล้วนะครับเพราะนั้นสัปดาห์หน้ากลับมาครับ Kik Duu สงครามเพลงลพบุรีหรือโคราชใครจะได้คะแนนมากกว่ากันสะสมเอาไว้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โคราช สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า Kik Duu สงครามเพลงแชมป์เจ้าสังเวียนชิงเงินรางวัล1 ล้านบาท รอบรองชนะเลิศกับ4แชมป์นครราชสีมา ลพบุรี พิษณุโลก ศรีสะเกษกับ 6 นัดการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนหาสุดยอด 2 อันดับแรกสู่รอบชิงชนะเลิศชิงเงินรางวัล1 ล้านบาท นัดแรกลพบุรี
เขาร้องออกมาจากใจจริงๆจนเขาลืมอาการป่วยเขาไปทั้งหมด
ปะทะนครราชสีมา
สองคนนี้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของรายการแล้ว
Kik Duu สงครามเพลงแชมป์เจ้าสังเวียน
ทีมราชบุรีถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ภูมิใจนะคะ ขออวยชัยให้พรในศรีสะเกษแชมป์แชมป์แชมป์นะคะ
ขอบคุณกำลังแรงใจแรงเชียร์นะครับศรีสะเกษสู้